อ่านเม้นนี้รู้เลยยังรักหรือเลิกกันแล้ว ล่าสุดก็มีการเคลื่อนไหวจากสาวเบลล่า โดยเธอนะครับได้โพสต์ภาพจากทริปที่เที่ยวกับหวานใจ โดยเฮียเวียร์เป็นผู้ลั่นชัตเตอร์ให้เองกับมือ เพื่อตอกย้ำรักหวานว่า คู่เรานั้นยังรักกันดี ไม่มีข่าวเลิกลากันเหมือนที่ชาวเน็ตหลายคนมโน แถมพี่เวียร์ยังต้องเข้ามาตอบคอมเมนต์ไปอีกว่า แจ่มจริงๆ หวานขนาดนี้ข่าวเลิกลากันคงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับ